ใครไลน์มาวะ ได้ อาส่งได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็หางานทำได้แล้วนะ อี พี ที่หนึ่งก็คืองานที่จะทำก็คือ ตามมาตามมาตามมาไม่ใช่ทำงานเป็นแม่ชีนะไม่ใจจัง นี่เลยทำงานเป็นเซลล์ขายรถ อยากรู้จังงานจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ว่าแต่นั่นคือหัวหน้าเหรอ เข้าไปแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ฉันจะมาทำงานที่นี่ คุณอายุเท่าไหร่ ฉันอายุอยู่ประมาณฉันอายุศูนย์ขวบ เอาศูนย์ขวบเหรอ เอางั้น คุณเป็นเซลล์แล้วกันนะให้คุณบริการรถ โอเคไหม ได้ค่ะ เอาละเดี๋ยวเราได้งานแล้วนะเราจะเป็นเซลล์ขายรถ อืมเอาล่ะให้เซลล์ขายรถเห็นเขาบอกว่า ลูกค้ามาขับรถเราเป็นลูกค้าเราขับรถดีกว่าอะปิ้วเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร อะไรคะ ฉันไม่ได้หมายถึงให้เธอขับรถอ้าวเหรอเธอไม่ต้องละฉันเปลี่ยนหน้าที่ให้เธอขึ้นไปทำงานข้างบนแล้วกันโอเคค่ะทำงานข้างบนเดี๋ยวนะทำงานข้างบน จริงด้วยทำงานข้างบนทำงานข้างบนใช่ไหมคะเออใช่แล้วไงทำงานข้างบน โอเคค่ะเฮ้ยเฮ้ยดีดีจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ก็ฉันจะไปทำงานข้างบนเลยค่ะเฮ้ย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 จะไปไหนเนี่ย ทำงานข้างบนทุกคนคะเมื่อกี้ไอหัวหน้าเขาบอกว่าทำงานข้างบนงั้นเดี๋ยวเรามาทำงานข้างบนกันค่ะ ไปเลยทำงานข้างบน เอาล่ะทำงานข้างบนกัน เดี๋ยวเราจะเอาไม้กวาดออกมาก่อน แล้วทำงานข้างบนถูถูทำงานข้างบนกัน เออ เอออันไหนนะมันใช้ได้บ้างเออไม่ได้กิน ทำงานข้างบน
ข้อสองฝ่ายเรียนรู้ข้อสาม ซื่อสัตย์สุจริตข้อสี่ มี
งั้นเดี๋ยวเราทำงานข้างบนแล้วกัน เออเดี๋ยวหาของก่อนนะทุกคนหาไม่เจอเลย เออของนี้ก็ไม่ใช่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 
ตาย
เอออันนี้แหละ
ปึ๊ดปึ๊ด
อาจารย์นี้เราก็เปลี่ยนให้มัน
ปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ด
เราก็แค่เปลี่ยนจากอันนี้ ที่เราทำเอางี้ทุกคนรู้แล้ว ทำงานทุกคนเราต้องกวาดใช่ไหม
ไม่รู้จักกวดไง
งั้น เรามากวาดกัน เออ
ก็ได้ด้วย
แป๊บนะคะทุกคนเดี๋ยวหางานอยู่
ตายแล้วกู
พี กับสอง นี่ไง เจอแล้วแล้วก็ขยับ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 อ้าวไม่ใช่สิ
จุดจริต เอ้ยไป
เปลี่ยนให้มันเป็นสีดำครักเลย
บัก ตบมันเปล่า
ทำงานอยู่เว้ยเฟน เอาละ แต่ทุกคนคะพี่ทำผิดตรงไหนอ่ะ พอไอ้ไม่ฉี่หัวหน้าบอกว่าให้ไปทำงานข้างบนพี่ก็เลยมาทำงานข้างบน แปลกนี่คะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถูกันไปเช็ดกระจกก่อนเลยฮึ่อ อ่ะเช็ดกระจก เช็ดเช็ด เช็ด เช็ดเดี๋ยวเราจะลงไปเช็ดข้างล่างบ้างนะคะ เอาละ เช็ดเช็ดเอ้ย คนทำไมเอวหายอ่ะ เช็ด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  ไม่ฉี่ ไม่ฉี่เอาละเช็ดเช็ด เอาละเช็ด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  เอาละฉันกำลังหางานอยู่ ฉันเป็นเด็กอายุสองร้อยปี ฉันหางานในที่นี่เดี๋ยวจะว่าไปเลยละกันว่าแต่มันที่ไหน ที่นี้แล้วที่ไหนนะทุกคน อ่านี่ไงอยู่ข้างๆปั๊มน้ำมัน อ๋อจอกเกาะ เดี๋ยวเราลงไปโอ้โหพวกเราที่เราที่ทำอะไรอยู่อะทุกคน เอาละนะ แป๊บนะนี่นายช่วยไปดูผู้หญิงข้างบนหน่อยได้ไหม ไม่หรอกรับมาเดี๋ยวผมทำเอง ตึ๊บตึ๊บ ทุกคนคะว่าแต่พี่ผิดเหรอพอเขาบอกว่าให้ทำงานข้างบนก็เลยมาทำงานข้างบนนี่ไง ไม่ผิดสักหน่อย เขาอะโกหก งานนี้ไม่ดีเลยอะ ทำไงดี พาเข้าไปข้างบนกัน
ข้อหนึ่งรักษาสารสัตว์ข้อสองซื่อสัตย์สุจริต ข้อสามมีวินัย
ข้อสี่ใฝ่เรียนรู้
สี่เรียนรู้ ข้อห้า สามสี่หก
อ้าว เออเฮ้ย
โดนงูกัดเมื่อกี้กูเจองูมันตัวเบิ่มเทิมเลย เขาก็บ๊อบว่าคุณไป ข้อหนึ่งฝ่ายเรียนรู้ข้อสอง
เดี๋ยวคนเขาหายเนี่ย อ้าว
งูจุจริต มา มากูจะตก
ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน
ข้อหนึ่งมีวินัย
เอ๋ยบอกว่าให้ไปทำไปทำงานบนห้องให้ไปทำงานข้างบนไม่ใช่ให้เหมือนไม่ใช่ให้มาทำงานตรงลานจอดรถสักหน่อยนี่นะ สงสัยนี่มันเพี้ยนไปแล้วล่ะ นี่เธอโอ้โหใหญ่มากเลย เธอเธอเธอฉัน บอกให้เธอทำงานข้างบนนะไม่ใช่ข้างบนไหม อะไรคะก็ฉันได้ยินบอกว่าให้ทำงานข้างบนอันนี้ก็ทำงานข้างบนอ่าหรือจะเป็นอะไรไปไหมคะ เป็นสิดูสิโอ้โหอันเบลิ่มเลย โอ้ยจะถูหัวฉันอยู่แล้วเนี่ย เออนี่มันน่า
มึงไม่ได้ถ่ายคลิปเหรอ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้โดนหัวหน้าด่าแล้วอันนี้เจ้านี่คือใครเนี่ยจะตบเลย เอออันนี้แฟนผมอ๋อ ชาลาเฮโย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ซาลาเฮโย ฮ่าฮ่า
คนบ้า
ฮ่าฮ่า ฮ่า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  เออ คุณเป็นใครคุณเป็นผีเหรอ
กูตบ
เออ เอาละฉันไล่เธอออก หืม ไอ้
บอก
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ฉันอยากจะตายจริงๆเลย
มึงเอาอะไรไม่เอาผี
ทุกคนก็อ้า สุดท้ายก็เป็นไปเพราะน้ำตาเพราะคุณช่วยฉันต้องการ ทำไมอะทุกคน ไม่นะทุกคนเราต้องหางานใหม่แล้วนะครับ อาทุกคนโฆษณา
อืม
สิบสี่สิบสองสิบสอง ทุกคนพร้อมนะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ชื้นหมดไปละชื้นกากบาทเหรอ ลาซาด้าเหรอมีนะ
อุ้ยเยี่ยมจะปิวติ
ชอบสิบสองสิบสองที่ลาซาด้าถูกจริงๆถูกจริงๆวันนี้วันเดียว อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืมโอ้โหคนเดินผ่านพึ่งพลาด ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาตั้งหลักที่บ้านนะ ทุกคนทำยังไงดีอ่ะหางานไม่ได้เลยอ่ะงานนั้นก็โดนไปซะเพราะความโง่ของเราใช่ไหม เราไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันเลยแกโอ เอ ที เอส มา เอ้ยไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่สิ เอ ไอ เอส มาโอ้ยเดี๋ยวอาบน้ำก่อนดีกว่าไงเจ้าเหมียว ชาวสิบสองสิบสองจีลาซาดาก็จริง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  ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันก่อนเลย อาบน้ำอาบน้ำ
อาบ
ฉันจะอาบน้ำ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 อาบน้ำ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  อู้หูสาหัวสาหัว กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองปลากระต่องเกนองก็ได้คอมีหอยปูปลาอาบเสร็จแล้ว อาบเสร็จแล้วหัวก็ล้างหน้าด้วยฉี่ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็เอออะไรซักผ้า ซักผ้าซักผ้าซักผ้าเฮ้ย ใจหมด ซักผ้าซักผ้า แล้วก็เราจะขี้ทุกวันเวลากลับบ้านมา งั้นก็ขี้ฉี่อะขี้ ทุกคนขี้เสร็จแล้วนะ อุ๊ยตูดดำปีเลยอ่ะทำไมตูดขาวจัง ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบขึ้นกันเลยนะ มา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 เอ้ย เจ้ามันนั่น ทุกคนเราจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดอะไรดี เออเลือกเป็นชุด ชุดนี้เป็นไงนะ โอ้โหไปทำงาน เอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวก็ไปดูที่ชุดนี้เลยกัน ขอใส่ชุดนี้ก่อนละกันเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะรอคุยโทรศัพท์หางานทำ ในเฟซในไลน์แล้วกันนะ เอาละงานแรกเดี๋ยวเราขอเลื่อนโทรหาเลื่อนหาก่อนแล้วกัน เอองานนี้ก็น่านะงานนี้ก็น่างานนี้ก็น่าอืม เอ๊ะงานนี้เป็นไงนะเฮ้ยเอาละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยมาอีกแล้วโทรศัพท์มีหลายเครื่องจัง เอาอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะจริงใช่ไหม เปิดไมค์เปิดไมค์ทุกคน ตึ๊ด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 โทรชิโทรชิ เห็นมีแล้วไง ฮัลโหลค่ะ ฮะจะรับฉันทำงานเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะโอ้โหทุกคนจะมีคนรับทำงานแล้วดีใจจุงเบย มีคนรับทำงานแล้วว่า เราต้องกำจัดความโง่ออกไป เราไม่โง่อีกแล้วเราเลิกโง่แล้วไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเลือกชุดงานทุกคนสงสัยว่างานที่ได้มันคืออะไร นั้น งานที่ได้ก็คือ ทุกคนจะชอบนะ บวชชีโอ้ไม่ใช่สิงานที่ได้ก็คืองานนี้แหละค่ะทุกคน ดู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 ชุดนี้ เอาไม่ใช่ผิดชุด นี่ไง เราได้เป็นเชฟเหรอหรือเด็กเสิร์ฟ นี่เราได้เป็นเชฟจ้า เชฟมาแล้วเราได้ทำอาหารทุกคนสังเกตว่าร้านอะไร ทุกคนให้ทายนะคะ จะบอกว่ามันไม่ใช่ร้านนี้นะ ไม่ใช่ร้านนี้แล้วก็ร้านนู้น แล้วก็ไม่ใช่ร้านนี้ซะด้วยสิ แล้วก็ไม่ใช่ร้านนี้ แต่มันเป็นร้านนี้ค่ะทุกคน นี่เลย เอาเราไม่ได้มาซื้อที่นี่สักหน่อย นี่ทุกคน แล้วก็ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวดูนะร้านนี้ก็ดูนะแต่ว่าร้านนั้นแล้วก็คือร้านนี้ต่างหากค่ะ มันก็คือร้านนี้ต่างหากค่ะทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราจะทำตัวปกติเราจะเลิกโง่นะ เอาล่ะเดี๋ยวจะเข้าไปกัน สวัสดีค่ะฉันเป็นคนทำงานใหม่นะคะคนทำงานใหม่แล้วไปจะทำงานใช่ไหมก็เข้าไปทำไง โอเคค่ะ เอ้ยเดี๋ยวไปสั่ง เอ้ยลูกค้ามาใหม่นี่นะลูกค้าคนนั้นประจำไปนะเห็นมาทุกวันเห็นเข้าร้านนี้ทุกวันเอ๊ะเดี๋ยวเราเพิ่งมาจะรู้อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะคุณสั่งอะไรดีคะ โอ้ ฉันจะสั่ง งั้นฉันจะสั่งเอาเป็นอะไรดีนะเดี๋ยวขอดูเมนูกันแล้วกันโอ้โหสั่งยากจัง ฉันจะสั่งเดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อฉันรู้แล้ว เออฉันจะเอาอะไรดีงั้นฉันขอเป็นสเต็กแล้วกันนะ โอเคค่ะได้เลยไปทำสเต็กดีกว่า ว่าแต่สเต็กคืออะไรนะ สเต็กเอ้ยฉันจำไม่ได้แล้วว่ะ ฮะ สกอยต้องให้ฉันทำสกอยงั้นเหรอ เฮ้ยแล้วฉันทำไงดีอ่ะฉันต้องเอาคนมา คนคนเออ นี่ไง นี่คุณคะช่วยมานี่หน่อยไหมคะ ทำอะไรเหรอ คุณเป็นสกอยเก่าหรือเปล่าคะใช่ฉันเป็นสกอยเก่าเฮ้ เฮ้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 งั้นก็ดีเลย งั้นจับมาเลย ตึ๊บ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 อ่ะแล้วค่ะทุกคนเราได้สกอยมาแล้ว ได้สกอยมาแล้ว ตึ๊บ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  คุณเดี๋ยวฉันขอแป๊บนะคะล้างน้ำ เฮ้ยคือทำอะไรของเธอเนี่ยล้างน้ำแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ตามด้วยทอดคุณหลบค่ะ ทอด เอาละค่ะทุกคนถือว่าฉันได้เป็นฆาตกรรมอายกยกยก สเต็กใช่ไหมคะ สเต็กเออโอเคได้เลยสเต็กสินะ สเต็กทุกคนคะสเต็กก็เรียบร้อยแล้วนะ แต่เพราะความโง่ฉันก็เลยได้โดนฆาตกรรมฉันก็เลยฆาตกรรมเป็นฆาตกรรม ฆาตกรค่ะ ฉันก็เลยโดนไล่ออกเออทุกคนค่ะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เอออย่าลืมกดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครใครหางานให้ได้ก็บ้างก็บอกเพื่อนนะงานคือหามาทุกงานแล้วอ่ะหาไม่เจอเลย เออไม่ว่าจะเป็น เออจะหางานอะไรเราก็ทำไม่ได้อยู่ดีเห็นเราต้องมาติดคุกเป็นฆาตกรเออถ้าเป็นตำรวจจะไง ไม่หรอกเราไม่เก่งเราถึงเราจะไม่เก่งเห็นไหม เอ๊ะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้า อี พี หน้าจะจะลองบ้างดีกว่าจะลองแบบไปยิงไปซ้อมยิงปืนจนกว่าจะเก่งแล้วก็ลองให้ทุกคนมาโหวตนะคะโหวตใต้ล่างคลิปเลยว่าจะให้เป็นอะไรดีอะ เอออยากเป็นว่าจะให้ทำงานอะไรดีในเกม Sakura School Simulator นะ เออจะจะทำงานอะไรดียอด มีหลายงานเลยอะแต่ว่าเรื่องไม่ถูกเราคงโง่อยู่ดีเออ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 ใครชอบคลิปนี้ก็กดเลยนะอ่ะเดี๋ยวกดให้แล้วกัน บายบาย